สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูทางด้านของลานประมูลนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรามีงบประมาณอยู่ที่ หกหมื่น บาท เราสามารถจะประมูลรุ่นไหนได้บ้างนะครับสำหรับช่วงต้นคลิปไปดูผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ สำหรับวันนี้ทางกันณ์ เรสซิ่งนะครับจะพามาดูทางด้านของลานประมูลนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกมีงบไม่เยอะนะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท เราสามารถจะประมูลรุ่นไหนมั่งนะครับแต่แจ้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเวลาการประมูลรถนะครับถ้าเราอยากจะจ่ายที่ประมาณ หกหมื่น หรือ หกหมื่น บาทหน่อยๆนะครับราคาจบประมูลควรจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาทวันนี้ก็เลยจะพามาดูนะครับว่ารุ่นไหนน่าเล่นมั่งนะครับแต่ถ้าใครที่ประมูลรถนะครับแล้วอาจจะไม่ทราบวิธีการประมูลทางกันณ์ เรสซิ่งมีวิธีการสอนนะครับประมูลรถออนไลน์เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะกดติดตามนะครับเป็นสมาชิกสมัครสมาชิกได้เลยนะครับเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพามาเริ่มต้นดูตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับเริ่มต้นดูจากทางด้านรุ่นแรกนะครับก็คือทางด้านนิสสันซันนี่ นิสสันซันนี่นีโอนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ ราคาจบประมูลที่ลาน เอส ไอ เอ นะฮะอยู่ที่ สองหมื่น บาท คือถ้าจบประมูลอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับถือว่าโอ้โหได้รถดีราคาถูกเลยนะครับ แต่ว่าทางด้านของนิสสันซันนี่นะครับตัว Neo ตัวนี้นะฮะปีค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับอยู่ที่ สองพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับปีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ซีเรียสนะครับว่าปีเก่านะฮะเราดูแค่สภาพ ขอให้ได้สภาพที่ดีๆหน่อยไม่ต้องซ่อมเยอะนะครับถ้าได้ราคาอยู่ที่ประมาณสัก จบประมูล สองหมื่น นะฮะคือเสร็จสรรพซื้อไม่เกิน สี่หมื่น เนี่ยถือว่าได้รถดีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดรถคันไหนไม่ดีก็ดูเป็นจุดๆไปนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาก็คือ Mitsubishi Lancer ตัวที่จะพามาดูก็คือ Lancer Cedia เป็นตัวแรกนะครับเป็น Cedia ตัวแรกปีอยู่ที่ สองพัน ต้นๆเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ท่านเห็นนี้นะฮะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ก็คือถ้า จ่ายจนเสร็จสรรพแล้วนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทไม่เกิน ห้าหมื่น นะฮะหรืออาจจะอยู่ ห้าหมื่น หน่อยๆอยู่ที่สภาพรถนะครับ Lancer Cedia ถือว่าเป็นรถที่ถ้าราคาเนี้ยกันณ์ เรสซิ่งยังมองว่าน่าใช้อยู่นะครับราคาเดียวกับมอเตอร์ไซค์เลยแต่เพื่อนๆสมาชิกอาจต้องจำไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่ารถที่ราคาที่ประมาณเนี้ยแล้วอยู่ในลานประมูลนะครับแน่นอนว่าต้องได้ซ่อมแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกสนใจที่จะเข้าประมูลจริงๆเนี่ยแนะนำให้ให้คนที่รู้จริงๆนะครับพาไปหรือพาช่างไปหรือว่ารับจ้างประมูลอะไรพวกนี้นะครับดีกว่าดีกว่าเราไปดูเองนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะฮะก็คือ เอ็น วี นิสสัน เอ็น วี นะครับคันที่ท่านเห็นนะฮะจบประมูลอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท สำหรับคันนี้เป็น เอ็น วี ปี สองพันสอง นะครับถือว่าก็เป็นปีใหม่ๆสำหรับ เอ็น วี เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวพิเศษด้วยเป็นตัววากอนนะฮะมีแคปมีอะไรสวยงามเลยนะครับ แต่ว่าทางด้านของ เอ็น วี เนี่ยอยู่ที่ลานประมูลเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคา ราคาจริงๆเขาเริ่มตั้งแต่นู่นเลยนะฮะหมื่นกว่าบาทเลยคือจบประมูลอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยหาได้นะครับแต่เราก็ต้องดูที่สภาพนะครับดูที่หลายๆอย่างอันนี้อันนี้กันเรสซิ่งขอย้ำบ่อยๆนะครับเรื่องของสภาพเพราะว่ารถราคาเนี้ยได้ซ่อมแน่นอนถ้าใครซ่อมรถไม่ค่อยเป็นนะครับก็อาจจะต้องได้ศึกษาก่อนที่จะเข้าไปนะครับแต่ เอ็น วี ถือว่าเป็นรุ่นที่กันเรสซิ่งแนะนำรุ่นหนึ่งเลยนะครับทำมาหากินได้อย่างดีแน่นอน นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ทางด้านของรุ่นถัดมาก็คือ Honda City ตัวท้าย C นะครับหรือว่าเซียนอาจจะเรียก City Z ก็ได้อ่า Honda ท้าย Z อะไรพวกนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นปีประมาณ สองพัน ต้นๆเหมือนกันนะครับอ่าราคาจบประมูลที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะก็อยู่ที่อ่า สองหมื่นหกพัน บาทนะครับอ่าพอซื้อเสร็จสับก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่น นิดๆนะครับ สำหรับทางด้านของ Honda City เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ Honda นะครับยังมองว่าเป็นแบรนด์คุณภาพอยู่ซื้อมาเนี่ยขับดีแน่นอนนะครับลักษณะการใช้งานต่างๆถือว่าโอเคเลยแล้วก็ดูที่อะไหล่เบื้องต้นนะครับแต่ว่าทางด้านของ Honda เนี่ย Honda City Type C เนี่ย อะไหล่มีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไหล่มือสองนะครับไม่เชียงกงอะไรพวกนี้อะไหล่เทียบเกรด A เกรด B มีเยอะเลยนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเล่นมากๆทีนี้มาดูทางด้านของฝั่งกระบะมั่งนะครับ ทางด้านของฝั่งกระบะก็เป็น Nissan Frontier ตัว Nissan Frontier ตัวที่ท่านเห็นนี้นะฮะเป็นตัวซิงเกิลนะครับราคาจบประมูลที่ สามหมื่นสองพัน บาท ถามว่าเป็นปีที่โอเคเลยนะฮะเป็น Frontier ปี สองพันสี่ เนี่ยแต่ว่าดูของสภาพนะฮะสภาพรถเนี่ยต้องบอกว่าเยินทั้งคันแต่ราคาที่ได้มานี้นะครับ สามหมื่นกว่าบาทนี่นะฮะจบที่ สามหมื่น นี่นะฮะก็ซื้อเสร็จสับก็อยู่ที่ประมาณสักตีสัก ห้าหมื่น เลยถือว่าได้รถที่คุ้มค่าอยู่นะครับแต่สภาพจากที่เห็นตะเกียนะฮะจะไม่สวยเท่าอยู่ในรูปนี้นะถ้าสวยเท่าอยู่ในรูปนี้ก็น่าจะเพิ่มราคาขึ้นไปสักหน่อยนะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องสีสันนะครับเรื่องว่าต้องสวยงามมากมายนะฮะเอาเครื่องดีเอาสมรรถนะดีนะฮะโครงเดิมอะไรพวกนี้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ สำหรับราคา ห้าหมื่น ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของ Frontier ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ Chevrolet Optra Chevrolet Optra นะครับ คันที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนี้จบที่ สองหมื่น บาทนะครับเป็น Optra ปีของหนึ่งใหม่ด้วย สองพัน กว่าๆเลยนะฮะเกือบ สองพันสิบ เลย แต่ว่าทางด้านของตัว Chevrolet Optra นะครับต้องบอกงี้ ตอนนี้ Chevrolet ในประเทศไทยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับและทางด้านของเก่งเก๋งนะฮะเป็นรถเก๋งของ Chevrolet เองนะฮะราคาก็โอ้โหร่วงเละเลยนะฮะตอนนี้ สำหรับราคา Chevrolet Optra กันเรสซิ่งแนะนำอย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆสมาชิกหาอะไหล่ไว้ล่วงหน้าก่อนไปสืบเสาะหาอะไหล่ก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อ Chevrolet Optra ใช้นะฮะเพราะว่าทางด้านของอะไหล่เนี่ยผมบอกไม่ได้ว่าตอนนี้มันมีเยอะแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าหาอะไหล่ไม่ได้แล้วไปใช้อะไหล่ใหม่ทั้งหมดนะฮะต้องบอกว่าซ่อมแพงแน่นอนนะครับ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะฮะก็คือทางด้านของ Chevrolet Aveo ก็เป็นแบรนด์ Chevrolet เหมือนกันนะครับ แต่ทางด้าน Aveo กับ Optra เนี่ยกันเรสซิ่งยังเชียร์ถ้าเกิดคิดจะเล่นนะเอา Aveo นะฮะมันเป็นรถที่กระทัดรัดนะครับดูแลง่ายคิดว่าน่าจะง่ายกว่า Optra นะฮะราคาที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยจบประมูลอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับก็ถือว่าเป็นปี สองพันสิบสอง โอ้ปีใหม่มากเลยนะครับ ถ้าได้ราคาเนี้ยกันเรสซิ่งมองว่าถ้าเอามาขับแบบหาเงินหาทองนะฮะไม่ซีเรียสอะไรมากขับไปสักปีสองปีนะครับพอเรามีเงินมีทองค่อยขยับรุ่นไปเรื่อยๆก็เป็นรถที่ ตอบสนองได้ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าแหมซื้อรถหลักหมื่นนะฮะแต่ว่าได้รถที่คุณภาพใช้ได้นะครับแต่ถ้าหวังให้เนี้ยบเลยนะฮะหวังให้ดีเลยก็ลำบากนะครับแล้วก็ถ้ามันมีตำหนินะเชฟโรเลตถ้ามีตำหนิห้ามเอานะครับเอามาซ่อมยาก อาทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ Ford Ranger Ford Ranger ตัวที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้จบประมูลที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับก็เป็นเชฟโรเลตปี สองพันสอง นะครับ สำหรับทางด้านของตัวที่ท่านเห็นนะฮะแน่นอนว่ารถกระบะเนี่ยอายุไม่ว่าลานประมูลหรือเต็นท์นะฮะราคาสูงแน่นอนนะครับแต่ว่าตัวที่เห็นเนี่ยราคาอาจจะเบาสักนิดนึง สันนิษฐานว่าน่าจะมีตำหนิมั่งนะครับก็คงไม่มั่งแล้วฮะตำหนิน่าจะเยอะน่าดู ถ้าเกิดว่ารถกระบะมีตำหนินะครับก็แน่นอนว่าเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าตำหนิไหนรับได้ตำหนิไหนรับไม่ไหวนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้ากันเรสซิ่งมองนะฮะหรือว่าหลายๆคนมองเนี่ยถ้าหน้าสวยเก๋งสวย รับได้นะครับกระบะเนี่ยหน้าสวยหลังสวยเก๋งสวยเออหลังไม่สวยไม่เป็นไรนะครับแต่หน้าสวยเก๋งสวยเนี่ยถือว่าโอเคแหละกระบะก็ค่อยไปหาเปลี่ยนได้นะครับ อาทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาเลยนะครับก็คือ Toyota Vios ทางด้านของ Toyota Vios นะครับตัวนี้เป็น Vios ตัวแรกปี สองพันสี่ นะฮะ จบประมูลที่ สามหมื่นสี่พัน บาทอันนี้เป็นตัวที่เราเอามาให้ดูนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยถือว่าถือว่าโอเคนะฮะแต่ถ้าเรามองดูตรงแก้มนะครับไอตัวนี้ต้องบอกว่าตำหนิเยอะแน่นอนนะฮะเห็นรอยสนิมนิดๆด้วยนะครับตรงนี้ ที่ราคาจบประมูลถูกขนาดนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าทางด้านของตัว รถมีตำหนินะครับราคาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะไม่ค่อยมีคนเล่น แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจรถ Vios อย่างเงี้ยแล้วแล้วโครงสร้างพื้นฐานมันดีนะครับแล้วเราคิดว่าเออเอาไปซ่อมได้อะไรได้ก็ยังถือว่าน่าเล่น เพราะว่าทางด้าน Vios กันเรสซิ่ง เคยซ่อมบ่อยนะครับเคยเอามาบิวบ่อยอะไรหาค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็บิวแล้วกลับมาสวยนะครับแต่ถ้าคันไหนชนมาหนักๆก็ไม่ควรเอาเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ Nissan Cefiro ทางด้าน Nissan Cefiro ตัวที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับราคาที่เขาเสนอไปก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาค่อนข้างถูกมากๆแล้วนะครับ สำหรับทางด้านของ Nissan Cefiro นะครับกันเรสซิ่งแนะนำแบบนี้รถเก๋งใหญ่เนี่ยรถเก๋งใหญ่คือนับเป็นเครื่องใหญ่นะฮะเครื่องที่มันแบบประมาณว่าเครื่อง สองพัน ขึ้นไปอ่ะ ควรจะนะครับ เราควรจะดูแบบหน้าดูเลยตรงเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องคันไหนมีความร้อนไม่ควรเอานะครับ รวมทั้ง Camry ทั้ง Accord ด้วยเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคันไหนเพื่อนๆสมาชิกพอจะดูได้นะครับหรือว่ามันได้ราคาถูกๆจริงซ่อมไม่เยอะก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่ารถรถเครื่องใหญ่มันไม่ค่อยนิยมกันอยู่แล้วนะครับ เอามาดูแลยากนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Toyota Altis อ่า Altis ที่พามาดูนะครับก็เป็นตัวหน้าหมูนะครับเป็นตัวแรกปี สองพันสาม นะฮะตัวที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างจบที่ สองหมื่น บาทนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะฮะราคาเนี้ยไอ้คันที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยมีตำหนิแน่นอนนะครับแต่ว่าทางกันเรสซิ่งไม่แน่ใจว่ามีตำหนิอะไรแต่ทางลานประมูลเขาจะเขียนระบุอยู่นะครับว่าตำหนิมีตำหนิอะไรมั่งนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรถแบบปีอย่างเงี้ยนะฮะปีเก่าๆหน่อยแล้วมีตำหนิแบบใหญ่ๆอย่างเช่นติดแก๊สมานะครับเครื่องไม่ค่อยดีมีรอยชนมามั่งอะไรเงี้ยราคาพวกเต็นท์รถเขาก็ไม่ค่อยเอามาเล่นกันอยู่แล้วนะครับขี้เกียจซ่อมพวกพ่อค้าก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเอากันนะฮะถ้าเกิดว่ามีรอยชนรอยอะไรที่มันแก้ยากๆนะครับพอรถราคาถูกก็ เอามาซ่อมอีกมันก็ไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกซื้อไปขับไปขี่รอยตำหนิบางตัวก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เอามาซื้อมาขับได้นะครับ สำหรับนี้ก็เป็นทางด้านของตัว ลดราคานะครับที่อยู่ประมาณสักหกหมื่นเสร็จสับแล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เอามาซ่อมแน่นอนเพื่อนๆสมาชิกควรจะมีช่างนะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่ดูเป็นพาไปดูนะครับไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ